เอ้ย พวกเรา นี่พวกเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย นั่นน่ะสิ อ๋อ ที่พวกเราอยู่ที่ดวงจันทร์กันนะเพื่อน พวกเราที่ดวงจันทร์กันนะ หรอดวงจันทร์สวยมากเลยเพื่อน ดวงจันทร์โคตรสวย เออ นี่พวกนาย เดี๋ยวพวกนายตามฉันมานะ กระโดดตามมาเลยนะ เออ พวกนายต้องตามฉันมา เดี๋ยวฉันจะพาทัวร์เอง เพราะฉันเคยมาแล้ว ก็เหรอ นั้นเดี๋ยวพวกเราจะตามนายไปนะ พวกนายเห็นดาวนี่ไหม ว่าแต่มันคือดาวอะไรเหรอเพื่อน บักแตงโม ฉันก็ไม่รู้ดิ แล้วพวกนายเห็นดาวตรงนู้นไหม คือดาวอะไรเหรอเพื่อน มันคือดาวโลกหรือเปล่า ก็น่าจะใช่แหละเพื่อน ใช่ มันคือดาวโลก พวกนายก็กระโดดตามฉันมาแล้วกันนะ ฉันกระโดดไปรอล่ะ ฉันไปด้วย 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 ว้าว ฉันมาแล้ว ว่าไง ฉันมาแล้ว โอ้ย บักข้าวโพด เราต้องไปด้วย ไป พวกเรา ไป ตามฉันมา เออ ฉันกระโดดไป กระโดดยากจริงๆ อยู่บนดวงจันทร์เนี่ย โอ้ โอ้ ฉันมาแล้ว โอ้โห ไม่รอเลยนะ กระโดดมาแล้ว โอ้ เจ็บเจ็บเจ็บ แกทับฉัน ขอโทษ ขอโทษ เออ แล้วพวกเราจะทำอะไรเหรอ บักแตงโม พวกเราต้องทำอะไรบ้าง พวกนายอยากกระโดดอยู่ไหนไหมล่ะ พวกเราก็อยากกระโดดนะ แต่ว่ามันกระโดดสูงไปหน่อยอะ งั้นเดี๋ยวพวกนายก็ตามสบายนะ เดี๋ยวฉันจะเดินนำหน้า เดี๋ยวให้พวกนายเดินตามมาแล้วกันนะ โอเค เอ้ย พวกนาย นาย คือฉันมีเรื่องเล่าเว้ย เรื่องเล่าอะไรอ่ะ คือบนดาวเนี้ย มันมีเอเลี่ยน ฮะ มีเอเลี่ยนเหรอ เออ ใช่สิ เดี๋ยวฉันก็ไม่รู้นะว่ามันจะมีจริงไหม แต่ฉันคิดว่าคงจะไม่มีจริงหรอกมั้ง แต่ฉันคิดว่าน่าจะมีจริงนะ เพราะตอนนั้นน่ะพ่อของฉันมา แล้วพ่อของฉันน่ะ ได้เล่าว่าได้เจอตัวประหลาดตัวสูงๆเลยอะ เหรอ งั้นก็ เฮ้ย